เสียงคล้องกองดัง โคมไฟสีเหลืองเปล่งประกาย ในวัดศรีดอนใจ หรือวัดศรีดอนชัย อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน โคมลอยที่ไม่ลอยขึ้นฟ้าแบบที่ชาวบ้านทั่วไปกันปล่อย แต่นี่เป็นยอดฝีมือของแต่ละหัวบ้าน ที่ส่งเข้าร่วมชิงชัย การปล่อยโคมลอยลอดห่วง เป็นการสืบทอดกันมาของชาวไตในแม่ฮ่องสอน ในยามค่ำคืน ในงานปั่นฝ้ายสายบุญจุลกฐิน ประเพณีที่หาชมได้ยาก เพราะการจัดงานจุลกฐินต้องใช้พลัง และศรัทธาจากผู้มีบุญบารมีเป็นประธานในการจัดงาน ภายในวิหารมีพระประธานองค์ใหญ่เปล่งสีทองเป็นประกาย พรั่งพร้อมไปด้วยศรัทธาจากผู้ร่วมงานจุลกฐินในครั้งนี้ กำลังช่วยกันคนละไม้ละมือ เย็บผ้า ที่ทอจากผ้าฝ้ายที่ปลูกเอาไว้ ให้เป็นผืนใหญ่ให้เสร็จให้ทันในค่ำคืนนี้ เพื่อไปถวายพระในวันรุ่งขึ้น กฐินนะครับ แปลว่าไม้สะดึง คือกรอบไม้หรือไม้แบบสำหรับขึงผ้าที่จะเย็บเป็นจีวรในสมัยโบราณนะครับ และเป็นชื่อเรียกผ้าไตรจีวรที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาต ให้ภิกษุผู้จำพรรษาครบสามเดือนแล้วนะครับ สามารถรับมานุ่งห่มได้ จุลกฐินหรือกฐินแล่น คือคำเรียกการทอดกฐินที่ต้องทำด้วยความรีบด่วน เป็นกฐินที่ต้องอาศัยความร่วมมือของคนหมู่มาก ต้องเร่งรีบทำให้เสร็จ เลยเรียกว่ากฐินแล่น หรือว่าเร่งรีบในค่ำคืนนี้แสงไฟสลัวสลัวอาหารการกินมีอย่างมากมาย จากชาวบ้านที่เปิดกาดมั่วในตอนเย็นในบริเวณวัดให้ผู้มาร่วมงานได้ลิ้มรสอาหารแบบพื้นบ้านล้านนา เป็นเสน่ห์ของวิถีชีวิตชาวล้านนา ประดับไปด้วยโคมไฟสีสวยไม่ฉูดฉาด ด้วยแสงที่อบอุ่นสลัวสลัวในค่ำคืน อากาศหนาวเย็น ไม้แคร่ถูกมาวางเรียงเป็นที่จำหน่ายอาหาร ไม่หรูหราแต่มีเสน่ห์ในความเป็นวิถีชีวิตของชาวล้านนา ศรัทธาอย่างมากมาย ชาวบ้านกำลังจัดเตรียมผางประทีปหรือประทีป เพื่อบูชาชีวิตที่แจ่มใส ผางประทีปหรือประทีป เป็นเครื่องสักการะบูชาในพุทธศาสนา คำว่าผางคือภาชนะดินเผา คล้ายๆถ้วยเล็กๆสำหรับใส่ขี้ผึ้งหรือน้ำมัน โดยมีไส้ทำจากฝ้ายเป็นสามขา คำว่าประทีป คือแสงสว่างสืบมาจากตำนานพระเจ้าห้าพระองค์ พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ได้ถือกำเนิดมาจากแม่กาเผือก และวันหนึ่งในขณะที่แม่กาเผือกออกหาอาหารได้เกิดพายุ ทำให้ไข่ทั้งห้าฟอง พลัดตกไปตามกระแสน้ำ มีแม่ไก่ แม่นาค แม่เต่า แม่โค แม่ราชสีห์ได้เก็บไปเลี้ยง เมื่อไข่ทั้งห้าได้ออกมาเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นเพศชาย และได้บวชเป็นฤาษีทั้งห้าพระองค์ ได้ออกตามหาแม่ที่แท้จริง ทำให้กาพรหมผู้เป็นแม่ ได้แปลงร่างเป็นกาเผือก เพื่อที่จะมาเล่าเรื่องราวในอดีตให้ลูกๆฟัง หากคิดถึงแม่ ให้นำด้ายดิบปั้นเป็นตีนกาจุดเป็นประทีปบูชาในวันยี่เป็ง
ต้องหลังเที่ยงคืน หลังเที่ยงคืนนี่คือสุดยอดน้ำต้นสล่าแดงนะครับ
น้ำต้นจากสลาแดงผู้สืบสาน งานปั้นน้ำต้นได้นำน้ำต้นมาร่วมสาธิตในงานนี้ สลาแดงหรืออาจารย์สมทรัพย์ศรีสุวรรณ จากอำเภอแม่วาง ผู้รังสรรค์งานน้ำต้นในอดีตที่ชาวล้านนาใช้ในชีวิตประจำวันกลับมามีชีวิตชีวาด้วยผลงานอันประณีตจนเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะน้ำต้นสลาแดงแม่วาง เป็นบุคคลหนึ่งที่มีส่วนสำคัญในการจัดงานปั่นฝ้ายสายบุญจุลกฐินในครั้งนี้ ส่วนลานวัดอีกมุมหนึ่งจะมีการแสดงดนตรีแบบชาวล้านนาทำนองเพลงซอสร้างบรรยากาศที่ครื้นเครง
ไว้ยุ่นยากปากันไล่บาปละไว้กราบทำบุญพุทธรัฐการก็ตั้งนานก้าวอ้างเปิ้นว่าฟ้ามันจะต่ำแผ่นดินมันจะสูงคนใจบาปก็จะวินาศดับสูญจะเหลือก็คนใจบุญที่อยู่ในโลกนี้ เจ้ย ใครได้เต้นเต้นได้นะครับ
กลุ่มชาวบ้านที่เดินทางมาจากหลายที่ทั้งพะเยาเชียงราย ต่างช่วยกันทอผ้าด้วยกี่เมืองที่มีลักษณะเป็นโครงไม้ ประกอบด้วยเสาสี่ต้น มีคานรับ มีที่นั่งสูงเหนือพื้นดิน มีคานสำหรับแขวนฟืมและเขา ในค่ำคืนนี้การทอผ้าและเย็บผ้า ต้องทำให้เสร็จในคืนนี้ด้วยเวลาอันจำกัด จึงต้องอาศัยความศรัทธาและร่วมมือร่วมใจของชาวบ้าน กี่มากมายหลายหลังที่เดินทางมาจากเชียงรายที่ขึ้นชื่อในเรื่องการทอผ้าต่างถูกบรรทุกมาที่วัดทุ่งโป่งเพื่อช่วยกันทอผ้าให้เสร็จทันกำหนดก่อนฟ้าสาง เวลาล่วงไปเกือบเที่ยงคืนผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีฝีมือในการทอผ้าช่วยกันทอผ้าจนสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย การปั่นฝ้ายเริ่มจากการนำปุยฝ้ายที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้ทำการอิดฝ้ายเพื่อเป็นการแยกเมล็ดกับดอกฝ้ายออกจากกัน ต่อด้วยการยิงฝ้าย ใช้เครื่องมือคล้ายธนูดีดฝ้ายให้เป็นปุยฝ้ายจากนั้น จะเป็นการพันหรือม้วนปุยฝ้ายเป็นหลอดยาวๆเรียกว่าบลูรี แล้วก็นำมาปั้นหรือดึงเป็นเส้นซึ่งไม่ง่ายเลยสำหรับคนที่ไม่เคยอย่างเราดึงเท่าไหร่ก็ไม่เป็นเส้นได้ เพื่อนำเส้นด้ายที่ได้ไปเปียเป็นใจฝ้ายสำหรับการทอต่อไป เวลาล่วงไปเกือบเที่ยงคืนที่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีฝีมือในการทอผ้าช่วยกันทอผ้าจนสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย ก่อนที่การเก็บกี่ จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้เช่นกัน
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดนี้ครับ
อันนี้พวกท้องฟ้อนขับหรือ ตู้เจ้าบ้านเฮานี่ ตู้เจ้าคำแสน เปิ้นลูกเมืองลื้อมาเมืองยองเปิ้นสิบสองปันนา มาอยู่วัดเฮาเนี่ยวันนี้พี่น้องลื้อเฮามาห้อมจีนห้อมตานมาโดยหาตู้เจ้าลื้อเปิ้นเนอ
ที่ลานกลางวัด สาวงามในชุดไตลื้อ กำลังขับลื้อตามแบบฉบับของชาวไตลื้อจากสิบสองปันนา
เดี๋ยวมีเรื่อยๆนะครับ
วัฒนธรรมพี่น้อง ไตลื้อ ซึ่งมีถิ่นฐาน เมืองสิบสองปันนาเมืองลื้อเมืองยอง อันนี้พี่น้องเมืองลื้ออันนี้กระจาย อพยพมาอยู่เมืองเจียงแสนเจียงไฮ้ตั้ง ละปูน มาเป็นละปูนก็กลายเป็นคนยองไปในที่สุดเนาะ วัดศรีดอนใจนี่มีทุเจ้า ยองทุเจ้าลื้อ ลูกเมืองยองมา มาจากภาษานี่ มาเดี๋ยวนี้พี่น้อง ลื้อเขาก็มาต้อยกี่ต้อยตามบ้านเฮาแห่งก็เป็นที่ชื่นชมยินดีเนาะพ่อหลวงเขาเนาะ
ตัวนะครับตอนนี้ครัวตาลอันแรกเข้ามาแล้วนะครับจากอนุบาลอนุบาลปลายเวียงใต้ครับ ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่วัดศรีดอนชัยวัดแรกของอำเภอปาย ครับผมวันนี้การละเล่นการประกวดแข่งขันทุกอย่างกำลังเริ่มต้นขึ้นนะครับตอนนี้นะครับ ถ้าจะได้ก็ ม่วนงานสเล้าตัวกันนะครับการแสดงก็อยู่หน้า วิหารตอนนี้เป็นการแสดงของ พี่น้องไทยลื้อนะครับ ขอผู้ชมทางด้านหน้าวิหารนะครับเดี๋ยวจะมี ขบวนครัวตาลนะฮะครัวตาล ของ
การขับลื้อเป็นไปอย่างสนุกสนาน
โรงเรียนอนุบาลปายจะผ่าน
ขบวนครัวตาลก็เริ่มแห่เข้ามาในบริเวณวัด การแห่ครัวตาลเป็นประเพณีพื้นบ้านล้านนา ที่ชาวบ้านจะนำเอาเครื่อง อุปโภคบริโภค วัสดุอุปกรณ์ รวมทั้งจตุปัจจัยไทยทานที่ช่วยกันคิดและทำขึ้นเป็นรูปแบบ แล้วนำมาถวายวัดในหมู่บ้านหรือหมู่บ้านใกล้เคียง
บรรยากาศตอนกลางคืนที่วัดศรีดอนชัยนะครับ
รูปแบบของครัวตาลมีหลากหลายลักษณะ
ในคืนนี้ก็มี
ตามแนวคิดของชาวบ้าน
งานแสดง
เช่น รูปจำลองโบราณสถานที่ที่เคารพ
ซึ่งก็จะเป็น ลิเกของชาวไตนะครับ
หรือรูปสัตว์ในนิทานชาดก หรืออาจเป็นของใช้ที่จำเป็น ที่สามารถนำไปใช้ร่วมกัน
เป็นการเล่นลิเกของชาวไตนะครับ
ตลอดจนพืชผักที่มีในท้องถิ่น
ก็จะมีชาวบ้าน มานั่งล้อมวงดูกันเป็นจำนวนมาก
ลิเกไทยใหญ่เป็นการเล่นพื้นบ้านไทยใหญ่ มีดนตรีสล้อซอซึงประกอบ เนื้อเรื่องเป็นภาษาไทยใหญ่ เนื้อหาจะเป็นเรื่องพุทธประวัติในชาดก ยิ่งดึกยิ่งสนุกขึ้นเรื่อยๆ เพื่อปลุกให้ผู้คนที่มาร่วมทำผ้าจุลกฐินตื่นจากความง่วงเหงาหาวนอน แล้วก็มีขบวนอื่นๆตามมาตลอดทั้งคืน
โอ้มีขบวนเยอะเลย
วันนี้กำลังเข้ามานะครับกำลังจะเข้ามา ถ้าผมจะให้คุณการเชิญของ
ต้นไหน
ครับถือได้วุฒินั่นเอง
ให้ดูกันละให้ดู
เมื่อคืนผมมานอนที่รีสอร์ทบุหลันบุรี ที่สลาแดงจองเอาไว้ ผมเลือกนอนระเบียงหน้าห้องของสลาแดง กางมุ้งนอนหน้าห้องก็ได้บรรยากาศริมทุ่งนาในเมืองปาย ไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้องเปิดพัดลม พอตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็เห็นวิวสวยๆได้ยินเสียงนกร้องเสียงไก่ขัน
อันนี้มุมด้านนอก อันนี้
อากาศเย็นสบาย
อันนี้ผู้คุม เฝ้าสลาแดง <laughs> กับพี่ต่อย เดี๋ยวอีกหน่อยเขาดังแล้วจะมาอยู่อย่างนี้ด้วยไม่ได้ละ นี่คือบริเวณ บ้านพักนะครับ ที่อำเภอปาย ก็จะมีบ้านเป็นหลัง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 อย่างเงี้ย ช่วงเช้านี้ก็จะมีหมอกลงแล้วนะครับ บรรยากาศก็ไม่ต่างกับเราไปเที่ยว จีนหรือว่าเวียดนามนะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศอย่างนี้ ที่นี่ก็คือปาย ตรงนี้ก็คือเป็น ภูเขาแล้วก็ บ้านพักนะครับ มีแม่น้ำตรงนี้
สะพานตรงหน้าเนาะ
ภูเขากำลังมีหมอกสวยเลยนะครับ
เห็นน้ำแล้วลูกๆ ต้องเดินไปเพ
ก็ตรงบ้านหลังใหญ่อะครับ นกบินผ่านว่อนเลยนะ สีขาวๆเลย มีนกอีกตัวกำลังบินมา
สวัสดีค่ะที่นี่ วันนี้มาในงานจุลกฐิน อำเภอปายที่วัดศรีดอนชัย จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ตรงทางโน้นมีแม่น้ำปายไหลผ่านค่ะ เช้านี้ที่เมืองปายค่ะ
ช่วงเช้าๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นบรรยากาศ มีคน แก่คนเฒ่านะครับ ที่มาร่วมงานจุลกฐิน เดินข้ามสะพานข้ามแม่น้ำปายนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปร่วมงานวัด อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะมองเห็น วัดอีกบางส่วนนะครับ บางวัดที่ซุกซ่อนตัวอยู่ในป่า นี่นะครับคือเสน่ห์เล็กๆของเมืองปาย ที่อยู่กับวิถีชีวิตของชาวบ้าน ที่พักในเมืองปายนะครับ ที่เรามาพักแห่งนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับวัดศรีดอนชัย ที่เรามาร่วมงานจุลกฐินนะครับ ก็จะมี ทุ่งนานะครับ อยู่ติดกับบริเวณบ้านพัก ทำให้อากาศเย็นสบายดี ก็มีบ้านพัก หลายหลังนะครับ ตั้งอยู่ริมทุ่งนา ตรงนี้เป็นทางเข้ารีสอร์ทนะครับ เป็นดงกิ่งไผ่ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปที่วัดศรีดอนชัยกันนะครับ
ทางนู้นค่ะ
เจ้าแมวสีส้มตัวอ้วนน่ารักทักทายกับเราที่หน้ารีสอร์ท
ไปแล้ว ครับ เมียว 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 มาพักที่บุหลันรีสอร์ท เราจะมองเห็นคนแก่คนเฒ่าข้างในกำลังจะ ขึ้นรถนะครับ มาจากทางภาคอีสาน เห็นบอกว่านั่งนับโค้งเมารถกันมา
ไปวัดค่ะ
ที่บ้านทุ่งโป่งจะเข้ามาจากตัวเมืองปายนะครับ เดินทางผ่านสนามบิน ก็จะมาที่หมู่บ้าน มีความสวยงามไม่แออัดเหมือนตัวเมืองนะครับ ท่านใดอยากได้บรรยากาศแบบบ้านๆที่พักเงียบๆไม่มีแสงสีไม่มีถนนคนเดิน ก็ต้องเข้ามาในหมู่บ้านทุ่งโป่งเลยนะครับ
เสน่ห์ที่ปายก็เป็น วิถีชีวิตชาวบ้านอย่างนี้นะครับ
ออกจากรีสอร์ทเดินตามถนนในหมู่บ้าน เพื่อไปวัดไม่อยากขับรถไปจอดข้างวัด อยากได้บรรยากาศที่เรียบง่ายของหมู่บ้าน อยากชมวิวทุ่งนาสัมผัสสายหมอกในยามเช้า ได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องมาจากทุ่งนาและป่าเล็กๆ เดินตามถนนคอนกรีต เลาะรั้วไม้ไผ่ ขึ้นเนินไปตามทางที่เงียบๆยามเช้า แล้วก็มาเจอป้ายรีสอร์ทตั้งอยู่ในหมู่บ้าน
นี่ก็คือ ที่เราพักเมื่อคืนนี้นะครับ ที่บุหลันรีสอร์ท
เดินผ่านสถานที่ที่สวยงามในหมู่บ้านที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของคนไต วัดโป่งเป็นวัดเล็กๆในหมู่บ้าน แต่สวยงามเรียบง่าย ตามข้างทางริมรั้วบ้าน จะมีความเป็นพื้นบ้านให้แวะชม ในวันเวลาเช้าๆแบบไม่ต้องเร่งรีบ ชาวบ้านก็ใช้ชีวิต ออกไปไร่ไปนาท่ามกลางสายหมอกยามเช้า ซึ่งวิถีชีวิตแบบนี้ของชาวบ้านที่นี่ สัมผัสอยู่ทุกเมื่อทุกวัน ต่างจากเราที่นานๆ จะได้หลุดเข้ามาอยู่ในดินแดนอันสงบเช่นนี้ หากพอมีเวลาจะเดินเล่นในหมู่บ้าน ยิ่งจะทำให้ได้รับรู้ถึง วันเวลาที่ชาวบ้านในชุมชนรับรู้ถึงความเรียบง่าย รู้สึกปลอดโปร่ง สัมผัสสายหมอกในยามเช้า บอกได้เลยว่าเป็นความงามตามวิถีที่เราได้พบเจอ ในเขตชนบทนี้เท่านั้น ไม่มาก แค่พอมี แต่มีความสุขใจ ที่ได้เห็นได้สัมผัส แล้วจะรักเมืองปายที่ซ่อนอยู่ภายในพื้นที่ที่ห่างจากพื้นที่ที่นักท่องเที่ยวมักพากันปักหมุด ตามริมรั้วข้างบ้าน ดอกไม้กำลังออกดอกต้อนรับผู้คนที่จะเดินทางเข้าสู่วัดทุ่งโป่ง
นี่คือบรรยากาศ ดอกไม้ที่สวยนะครับ ในหมู่บ้าน ก็จะมี ดอกไม้สีชมพูอยู่ตามริมรั้ว
พวงชมพู
เออพวงชมพู นี่คือดอกพวงชมพูที่อยู่ข้างรั้ว ในหมู่บ้านที่ปายนะครับ ผสมกับดอกสีม่วงของดอกต้อยติ่งฝรั่ง
เมื่อเดินมาใกล้ประตูวัด จะเริ่มเห็นรถจอดเรียงรายสองข้างทาง และผู้คนเริ่มหนาตาขึ้น ในยามเช้าก็เป็นร้านค้าเล็กๆ ที่จำหน่ายให้คนในชุมชน ก่อนจะถึงวัดได้ยินเสียงดนตรีแว่วมาแต่ไกล ชวนเพลิดเพลินกับบรรยากาศในบ้านทุ่งโป่งยิ่งนัก แนวรั้วบ้าน ก็ยังแอบซ่อนเสน่ห์ด้วยกระดาษลายฉลุประดับตกแต่ง ซึ่งมักใช้ในวันสำคัญทางศาสนา จากลายฉลุกระดาษ สู่ซุ้มประตูโคมกระดาษ จากหน้าบ้านสู่วัด ทอดไปตามแนวถนนเพื่อนำพาเราก้าวเดินเข้าสู่วัด เสียงดนตรีชัดเจนขึ้น มองเห็นสิงห์สีขาวหน้าวัดตั้งตระหง่าน พร้อมด้วยตุงมากมายที่แสดงออกในการประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าในอดีต ที่ใดมีตุงที่นั่นก็จะมีงาน คือการเชิญชวนให้ทราบว่าในพื้นที่แห่งนี้จะมีงานคนผ่านไปผ่านมาก็จะรับรู้ โปรดติดตามตอนต่อไปกับปั่นฝ้ายสายบุญจุลกฐิน กับขบวนแห่ที่สวยงามตระการตาในท้องทุ่ง